สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ ใน Janehelloz เก้าสิบ นะคะ ก็กลับมาเจอกับเจนในคลิป First Impression อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เจนมีผลิตภัณฑ์ cushion นะคะ มาทำให้ เอ่อเขาเรียกอะไร แกะลองของใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือ Aloe Snail Moist Cushion Soothing นะคะ เป็นของ Baby Bright นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น by Karmart เป็นแบรนด์ใน by Karmart เนาะ
ก็คือ เรื่องของเรื่องนี่มีว่าเจนเนี่ยไปเซเว่นแล้วก็คืออยากจะไปหาเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่มันค่อนข้างจะช่วยบำรุงในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากต้นพฤศจิกใช่ไหมเออเจนรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศมันเริ่มเย็นมันเริ่มแห้งหน้าเจนก็เริ่มแบบแต่งหน้าไม่ค่อยติดละแล้วก็รู้เริ่มแบบดูลอกเป็นขุยหน้าดูแห้งๆกร้านๆนะคะก็เลยอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเจนนะคะเพราะว่าเจนเป็นคนที่ก่อนหน้านี้หน้ามันมันมากใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะเป็น อ่าตัวควบคุมความมันมาตลอดเวลานะคะก็เลยอยากจะลองหาอะไรใหม่ๆบ้างก็เลยไปเดินเจอตัวนี้นะคะ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ moist สำหรับผิวธรรมชาติ อ่า ผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ ก็ เอ่อ เลยหยิบมานะคะ ก็คือในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ เอ่อ สีที่เจนได้มาคือเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ Natural Bright ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับสีผิวเจนได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยเดี๋ยวซื้อมาแล้วก็จะมาลองมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขนาดของเขาอ่ะอยู่ที่ หก กรัมเนอะ ราคาบอกไปหรือยังเมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะแกะออกมาเลย กล่องก็อ่ะเนี่ยให้เทียบกับนี้ ให้เทียบกับมือนะคะ ก็จะแบบพอดีมือเจเลย ไม่ใหญ่มากนะ ก็ไม่แน่ใจว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็เปิดพร้อมๆกัน อ่ะโอเค เปิดออกมาแล้วจะเป็นตลับแบบนี้นะคะ สีเขียวน่ารักเชียว เป็นสีเขียวพาสเทล ข้างหน้าเขาก็จะปั๊มลายว่า Baby Bright อ่า Aloe Snail Moist Cushion Soothing แล้วเขาก็บอกว่ามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ดูคุณสมบัติข้างกล่องว่าเขาบอกว่ายังไงนะคะ โอเค นี่เป็น nine in one นะคะ เป็น Glowing Finish Oil Control Ultra Light นะคะ แล้วก็มี Sun Protection Moisturizing ในเอ่อ Natural Coverage นะคะ แล้วก็มี Skin Nourishment อ่า Blemish Treatment นะคะ แล้วก็เป็น Cooling Effect นะคะ ก็คือข้างกล่องเขาก็จะบอกมาเป็น อ่า nine in one แบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย โอเค ก็จะเปิดดูข้างในนะคะ ข้างในก็อ่ะด้านหลัง ด้านหน้า ด้าน เมื่อกี้ดูด้านหน้าไปแล้ว อันนี้ดูด้านหลังนะคะ เขาก็จะบอกมาว่าเป็นเบอร์อะไร มี เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นแบบตลับ cushion ปกตินะคะ แต่ก็จะมาขนาดหกกรัมที่ กำลังพอดีมือเนาะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบเปิดแบบนี้นะคะ ก็จะเจอกับพับ แล้วก็มีกระจกด้านในแบบนี้นะคะ กระจกก็โอเค กระจกไม่หลอกนะคะ กระจกใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มีพับที่เขาสกรีนคำว่า Baby Bright แบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็โอเค โอเค Baby Bright นะคะ แล้วก็มีพับที่เป็นสีครีมครีมขาวๆแบบนี้ โอเค นุ่มอยู่นะคะ แต่ว่าพับค่อนข้างเล็กนะคะ ก็อาจจะใครที่หน้าใหญ่อย่างเช่นเจนะคะ อาจจะดูไม่ถนัดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แทปไปเรื่อยๆได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเนาะ เปิดมาก็จะเจอตัวฝาปิดกั้น นะคะ แล้วก็มีพลาสติกนะคะ ก็จะแกะพลาสติกออกก่อนเลย เป็นอะไรที่แกะพลาสติกได้ยากนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่มีเล็บมือนะคะ เล็บสั้นนะ ก็แกะยาก โอเค เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ดูจากที่ผลิตภัณฑ์สีค่อนข้างจะเป็นโทนเหลืองเข้มอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองเทสบนมือเราก่อน โอเค นี่ เป็นโทนเหลืองได้อยู่นะคะ เป็นโทนเหลืองนะ โอเค เดี๋ยวเราเทสบนหลังมือนะ โอเค มีความเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ แรกๆตอนที่จิ้มไปสังเกตว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะขาวกว่าผิว แต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วมันรู้สึกว่า อ่า มันไม่ได้สว่างเกินไปนะคะ แล้วก็มัน ค่อนข้างที่จะเกลี่ยกลืนไปกับผิวเลยเนาะ เกลี่ยง่ายนะคะ กลิ่นหอม กลิ่นคล้ายๆกับ กลิ่นครีมอาบน้ำอ่ะ ไม่รู้จะพูดไง คือกลิ่นมันหอมดีนะคะ แล้วก็ เอ้ย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวลองทากับหน้าดูนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูผิวหน้าของเจนก่อนนะ อันนี้ก็จะมีรอยยุงกัดนิดนึงแดงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจนจะทาฟากหนึ่งให้ดูก่อนละกัน เอาเริ่มจากฟากไหนดี ทางด้านขวาก่อนละกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองแทบบนผลิตภัณฑ์ออกมาก่อนว่ามันจะได้เยอะประมาณไหน โอเค กดลงไปไม่เยอะนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ คาดว่าน่าจะ cushion น่าจะไม่ไม่เยอะมากในเนี่ย มันเขาคงไม่ได้ใส่ cushion มาเยอะนะคะ เพราะกดลงไปฟองน้ำมันยุบเหมือนคล้ายๆแบบมันมีช่องติดกับตัวล่างของมันแล้วนะคะ อ่ะ เริ่มลองเลยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก็ได้แล้วฟากหนึ่งคือฟากนี้นะคะ ที่เจนทาแล้วอีกฟากหนึ่งคือเจนยังไม่ทาเนาะสังเกต finish ของเขานะคะ ก็คือยังมีความฉ่ำวาวอยู่นะคะ ความชุ่มชื้นดี แล้วก็ถามว่าปกปิดไหมปกปิดในระดับปานกลางนะคะ ก็คือให้ผิวที่ดูกำลังดีสบายผิวดี แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ได้คือทาไปแล้วรู้สึกเย็นๆผิวนะ มันจะมีความเย็นๆนิดนึง นะคะ แล้วก็ ไม่ได้หนึบหน้านะ ไม่ได้หนึบหน้าเนี่ย กดลงไปแล้วไม่ได้มี cushion ติดมากับผิวนะคะ แล้วก็มีความมันเขาเรียกอะไร มันก็มีความเล่นแสงฉ่ำวาวของเขานะคะ นิดนึง สีค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ ขนาดเจนทาแล้วก็ยังเอ่อโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวใช้ bronzer ใช้อะไรมันก็จะยังใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้เข้มมากแล้วก็เอ้ยไม่ได้ เทาไม่ได้อ่อนมากนะคะ สีกำลังพอดีกับผิวเลยเจนว่าเจน ใช้ได้นะคะสำหรับสีนี้ ส่วนใครที่ผิวเข้มกว่าเจนอาจจะไม่รอดนะคะ ก็ดูประมาณนี้เลยให้ดูใกล้ๆอีกทีอะ เห็นไหมข้างที่ทากับข้างที่ยังไม่ได้ทาเนาะก็เดี๋ยวเจจะไปทาสองข้างให้เท่ากันก่อนนะคะ อ่ะโอเค พวกรอยแดงรอยจุดด่างดำก็เริ่มจางลงไปแล้วนะคะก็ยังมีพวกกลงเหลือพวกใต้ตานะเจก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะ แท็บปกปิดใต้ตาไปด้วย อ่ะ โอเคปิดได้อยู่นะคะข้างนี้ก็เริ่มสว่างแล้วเหลืออีกข้างนึงเนาะ โอเคหน้าก็เรียบเนียนอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกสักที นะคะก็ เรียบเนียนใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็สีค่อนข้างที่จะใช้ได้ไม่ได้เทาไม่ได้วอกมากจนเกินไปนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างวันมันจะ drop ไปหรือเปล่านะคะก็ให้ผิวที่โอเคเลยนะมีความแบบมอยเจอไรเซอร์ขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ นี่มีความฉ่ำวาวของเขานะคะก็เจนคิดว่า cushion อันนี้น่าจะเหมาะกับผิวที่ค่อนข้างจะแห้งหรือผิวธรรมดาอย่างที่เขาเคลมไว้นะคะก็มันจะมีความฉ่ำวาวนิดนึงเนาะสำหรับใครที่หน้ามันมากๆก็อาจจะ ข้ามไปได้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจนนะคะแล้วก็ส่วนตัวเจนคิดว่าเออมันดีเลยแหละแล้วมันก็เหมาะกับช่วงหน้าหนาวตอนนี้มากเพราะว่าเจนมันหน้าแห้งมากนะคะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นคราบละอันนี้ก่อนหน้านี้เจนไม่ได้ลงอะไรเลยนะอันนี้คือ ลงด้วย cushion ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ อืมไม่ได้เป็นคราบนะคะก็แอบมีเหงื่อนิดนึงเนาะมีเหงื่อตามออกมารูขุมขน โอเคได้อยู่นะคะก็เดี๋ยวเจจะไปแต่งหน้านะคะให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวก็มาดู finish หลังจากแต่งหน้าเสร็จค่ะ โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้ก็มันตัดไปนะคะ ก็เจนได้แต่งหน้า finish look สำหรับ cushion ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจนเจนให้คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนนนะคะ หักที่ครึ่งคะแนนเนื่องจาก cushion ที่มีมาให้นะคะ มีปริมาณที่น้อยมากนะคะ ในตลับนะน้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆเนี่ย อันนี้เจนก็ยังไม่แน่ใจจริงๆแล้ว คือเราแต่งออกมาแล้วเราได้ลุคประมาณนี้เราก็ถือว่าโอเค แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าจะมีความมันมากไหม มีการเป็นคราบหรือว่า drop ระหว่างวันหรือ จะติดทนอะไรยังไงไหมนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวในขั้นตอนการ first impession ของเจนไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ มันจะเป็น favorite หรืออะไรไงนะคะมันถ้าเจนชอบจริงๆมันก็คงอยู่ใน favorite ของเจนแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจแล้วก็อยากได้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็ลองไปดูได้นะคะ ตามร้าน Karmart หรือว่าเคาน์เตอร์ Karmart ที่ตามห้างหรือว่าในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็คงมีทุกสาขาแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้เจนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย